มา ที่สภาคริสตจักรแห่งนี้นะครับก็ ตอนแรกนี่ได้รับโทรศัพท์จากคุณภูมินทร์ได้ได้ติดต่อกันทาง Facebook นะครับ แล้วก็ งงๆนิดหน่อยครับว่าเอ เขาจะให้เรามา นำภาวนานะครับ <laughs> คือคือต้องบอกว่าระยะหลังเนี่ยช่วงประมาณปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะ ค่อนข้างระมัดระวังนะครับในเรื่องของการรับงานบรรยายเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ย ภาพที่ผม ในสื่อพยายามออกไปในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีลักษณะของการพยายามจะผลักดันให้ผมเหมือนกับว่าเป็นคนรุ่นใหม่ศาสนาภาวนาอะไรครับดูเป็นเหมือนกับว่ากูรูคนใหม่ศาสดาองค์ใหม่จะบังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมรู้สึกว่า สังคมไทยณตอนนี้ครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับคือเหมือนกับว่าอย่างที่เราฟังอาจารย์ณัฐพลไปตอนแรกนะครับคือสภาพสังคมเนี่ยมันอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านมากมันมีความสับสนอย่างรุนแรง นะครับแล้วก็สภาวะทางจิตใจของคนเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบางมากนะครับแล้วเราก็มีลักษณะของการใช้ projection ในระดับหนึ่งซึ่งอยากจะหาอะไรบางอย่างซึ่งเป็นลักษณะของที่พึ่งหรือว่าเป็นผู้ที่จะมาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วผมมองดูตัวเองเนี่ยผมไม่มีคุณลักษณะใดๆเลยครับที่จะเป็นศาสดาหรือว่าจะเป็นที่พึ่งให้แก่ใครได้นะครับคือ เอ่อเพราะฉะนั้น พองานพวกนี้นะครับผมก็จะมีความระมัดระวังระดับหนึ่งว่าเออเขาได้รู้จักเราในครบด้านหรือเปล่าว่าเราทำงานใน บริบทไหนบ้างนะครับ คือลักษณะงานที่ผมทำนะตอนนี้เนี่ย ผมมีความปรารถนาที่อยากจะพูด หรือผลักดันในประเด็นเรื่องศาสนาโดยเฉพาะในประเด็นของพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ให้มีมิติหรือจิตสำนึกในด้าน สังคมมากขึ้นนะครับคือสังคมในที่นี้เนี่ย รวมถึงมิติของปัจเจกบุคคลด้วยแน่นอนคือเป็นลักษณะที่ว่าทำยังไงให้ คนแต่ละคนเมื่อศึกษาศาสนาแล้วเนี่ยสามารถจะมีมุมมองในการฝึกฝนและขัดเกลาตัวเองจนการขัดเกลาตัวเองเนี่ยนะครับมันมีศักยภาพมากพอที่จะเกิด ทั้ง mindfulness แล้วก็ awareness นะครับคือผมว่าคำว่า awareness นี่สำคัญคือมันเกิดการตระหนักรู้ที่มันกว้างขวางออกมาด้วยนะครับคือคุณฝึกฝนตัวเอง อย่างเขี้ยวกรำนะครับอย่างมีความตั้งใจจริงในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใด วิธีปฏิบัติแบบใดนะครับคุณเข้าถึงสภาวะของความสงบความความจริงอะไรบางอย่าง แล้วคุณค่าตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะผลิหรือว่าสุกงอมออกมานะครับเป็นผล ที่ก่อเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับที่คนอื่นสัมผัสได้ในทาง รอบตัวคนรอบตัวแล้วก็ในทางสังคมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะพูดถึงนะครับในประเด็นของสังคมไทยเพราะว่า อย่างอาจารย์ณัฐพลเนี่ยในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาผมก็ถือว่าเป็นเป็นคนที่ผมสนใจมากคนหนึ่งนะครับในงานคือผมเนี่ยจะเป็นพวก คนศึกษาเพื่อศาสนาที่สนใจ ประเด็นทางขับเคลื่อนการขับเคลื่อนทางประชาธิปไตยมากนะครับแล้วก็สนใจประเด็นทางด้านความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็เรื่องของเนี่ยครับพลวัตต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ นะครับซึ่งพอผมมาสนใจเรื่องพวกนี้มากๆเข้าเนี่ย ผมก็จะถูกแปะป้ายเหมือนกันนะครับ ว่าว่าผมเป็นนักวิชาการเสื้อแดงบ้างผมเป็นนักวิชาการหัวรุนแรงบ้างล้มเจ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดนมาหมดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าประเด็นที่ผมต้องการจะทำก็คือว่าเนี่ยครับทำยังไงให้ เรามองเห็นว่า จิตสำนึกทางศาสนาเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการตระหนักรู้ทางสังคมที่ที่มันนำไปสู่ความ ความมีสันติครับ ซึ่งความมีสันติตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำได้โดยการอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ อีกท่านหนึ่งพูดถึงความความเพิกเฉยใช่ไหมครับความ ความไม่แยแสนะครับ คือคือทำยังไงให้มันให้มันให้มันท้าทายไอ้สภาวะของการไม่แยแสตรงนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งของการ เข้าใจศาสนาในแง่มุมที่เป็นจริงในปัจจุบันคือแง่มุมที่เป็นประชาธิปไตยนะครับคนทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมทางการการเมืองนะครับการการมองการมีวิสัยทัศน์ถึงสังคมที่เราอยากจะให้เป็น นะครับยิ่งในโลกสมัยใหม่ทุกวันนี้เนี่ยเราเราเปิดกว้างหมดแล้วนะอย่างที่เราฟังกันมานะครับคือเรื่องสื่อเรื่อง หนังสือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรารับรู้ กว้างขวางนะครับทำยังไงให้จิตสำนึกเหล่านั้นเนี่ยมันไปสู่ จิตสำนึกของคนทั่วไปอะครับ แล้วก็ในเรื่องศาสนาเนี่ยไม่ได้ไปกดทับจิตสำนึกทางสังคมตรงนั้นที่กำลัง ผลิ ดอกออกรวงตรงนั้นนะครับ งั้นตรงนี้ผมก็ เป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออ น่าสนใจดีครับว่าทำไมเออมี งานนี้นะครับซึ่งเชิญท่านอาจารย์ณัฐพลด้วยนะครับแล้วอยู่ๆก็มาสนใจที่จะเอาผมมาด้วย ในงานเดียวกันนะครับก็รู้สึกว่าเออคนที่ชวนเนี่ยคงจะมีความแปลกอยู่ระดับหนึ่ง นะครับ ก็ anyway ครับก็ผมอาจจะเล่าเรื่องตัวผมสักนิดนึงนะครับให้เห็น background ว่างานเส้นทางของผมเนี่ย มาเป็นมายังไงนะครับซึ่งอาจเราอาจจะเป็นพวกเดียวกันเราอาจจะเป็นคนแปลกหน้ากันซึ่งเผอิญมารู้จักกันเราจะได้หาตำแหน่งแห่งที่ของเราถูกนะครับ คือพอฟังว่าผมเนี่ยเป็นอาจารย์ทางด้านศาสนาปรัชญาเนี่ยนะครับอาจจะฟังดูโห นะครับ แปลกๆนะครับทำไมสนใจเรื่องพวกนี้ตั้งแต่วัยหนุ่มนะครับ คืองานสนใจความสนใจทางด้านปรัชญาศาสนาของผมเนี่ย มันอาจจะเริ่มต้นโดยการที่ เป็นเป็นเด็กขี้สงสัยครับ ผมก็รวมอยู่ในนั้นนะครับที่เมื่อกี้สนทนากันว่าเออเป็นเด็กขี้สงสัยตั้งคำถามแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับครูบาอาจารย์เวลาเขาสอนอะไรโดยที่ให้เราท่องจำหรือว่า แม้แต่เรื่องศาสนาแล้วก็พระเทศแบบแบบ top down หรือแบบสอนทางเดียวไม่เกิด dialogue อย่างนี้นะครับผมก็จะมีคำถามพวกนี้ตลอดว่า แล้วไอ้ความจริงที่ ครูบาอาจารย์สอนเนี่ยเราจะเชื่อได้ยังไงนะครับทำไมเราไม่เกิดการถกเถียงตั้งคำถามได้ทำไมเวลาถามคำถามแล้วอาจารย์ถึงไม่ค่อย happy กับเราเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าเสียเวลาของอาจารย์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นนะครับ แล้วทีนี้ การศึกษาในมหาลัยการศึกษาในโรงเรียนก็ไม่ได้ตอบโจทย์ผมในเรื่องพวกนี้เลยคือมันเป็นการศึกษาที่ ผมรู้สึกว่าผมหา กัลยาณมิตรไม่เจอนะครับผมรู้สึกว่าการเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับ มันสำคัญมากเลยที่เรา อาจจะเติบโตมาเราต้องเจอกัลยาณมิตรนะครับคือครูบาอาจารย์ที่สามารถจะมองเราเป็นมนุษย์ แล้วก็สามารถจะส่งเสริมคุณลักษณะตรงนั้นเนี่ยของเราให้ขึ้นมาได้นะครับไม่ได้มองเราว่าเราเป็นเราเป็นคนโง่หรือเราเป็นเด็กโง่ หรือไม่มองเราว่าเราตั้งคำถามในสิ่งที่ไม่ควรถามนะครับแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่มองเราในลักษณะที่ว่าเราเป็นคนเหมือนกันแล้วครูบาอาจารย์ก็มีความสับสนในในความเป็นคนที่แชร์กับเราได้ มันทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจที่เราจะเป็นมนุษย์ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่ค้นหาอะไรบางอย่างในเชิงคุณค่าของเราอย่างอย่างอย่างเป็นพลวัต นะครับทีนี้ตรงนี้ผมหาไม่เจอครับผมก็เลยกระเสือกกระสนดิ้นรนด้วยความสับสนเต็มที่นะครับ คราวนี้ก็ เผอิญว่าอยู่ใน บริบทของพุทธศาสนาไทยก็เลยสุดท้ายก็เลยไปบวชนะครับ เผอิญก็ได้ได้ไปบวชที่สวนโมกนะครับซึ่งก็สวนโมกก็มีท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นแรงบันดาลใจนะครับก็ เรียกได้ว่า แรงบันดาลใจตรงนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งคำถามนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ใน สถานการณ์ของพุทธศาสนาที่เป็นอยู่นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ได้ไปบวชที่สวนโมกเนี่ย ประมาณปีหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมซึมซับก็คือว่าเอ้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ บริบทของสังคมไทยที่เป็นอยู่ในในยุคนี้นะครับ มันเป็นบริบททางสังคมที่ มีปัญหาระดับหนึ่งนะครับ คำว่ามีปัญหาตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวสังคมเนี่ยมันแย่หรือมันเลวร้ายโดยตัวมันเองนะครับ แต่ผมมองว่าอย่างที่เราฟังอาจารย์พลหรือฟังอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับเล่าถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทยในยุคหลังสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาเนี่ย คือ พลเมืองไทยเนี่ยได้รับการกล่อมเกลาในเรื่องของชุดความจริงเนี่ยเพียงแบบเดียวแล้วก็ด้านเดียวมาโดยตลอด นะครับมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นพลเมืองที่สามารถที่จะตั้งคำถามแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะไปสู่ความเป็นเลิศทางปัญญานะครับปัญญาที่นี้เนี่ย เราพูดถึงพลังทางปัญญาที่สามารถจะส่งผลถึงความเปลี่ยนแปลง ในระดับสังคมได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมรวมถึงในมิติของศาสนธรรมด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจบริบทของศาสนธรรมในในบ้านเมืองเราในทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะบริบทของพุทธศาสนากระแสหลักกระแสหลักนะครับ เราจะ อันนี้ผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์พุทธศาสนาสักนิดหนึ่งนะครับให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย อำนาจทางศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของอำนาจทางการเมืองด้วยนะครับ คือ พุทธศาสนาทุกวันนี้เนี่ยเป็นพุทธศาสนาในโลกทัศน์แบบรัฐนะครับคือเรามีองค์กรของพุทธศาสนาแบบรัฐเนี่ยครอบ วิธีคิดและก็วิธีการมองศาสนธรรมทั้งหมดของรัฐไทยอยู่ นะครับแล้วก็องค์กรศาสนาที่เรียกว่ามหาเถรสมาคมหรือสำนักพุทธ ทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นองค์กรที่ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ นะครับในการดำเนินงานด้านศาสนา แต่การดำเนินงานด้านศาสนาทั้งหมดขององค์กรศาสนาพุทธทุกวันนี้ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์อยู่กับประชาชนเลย นะครับและที่สำคัญคือรูปแบบขององค์กรศาสนาพุทธ ของรัฐที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบขององค์กร ศาสนาที่เป็นมรดกตกทอดมาจากระบอบเก่า นะครับหรือระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ คือพูดง่ายๆคือว่าอธิบายนะครับให้เห็นรายละเอียดก็คือว่า องค์กรที่เรียกว่าอย่างพรบสงฆ์หรือองค์กรคณะสงฆ์ของรัฐเนี่ยนะครับถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการที่พยายามจะรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับแน่นอนในบริบท ในตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามี การ เรียกว่าเป็นลัทธิล่าอาณานิคมใช่ไหมครับจากตะวันตกเข้ามา แล้วก็มีแน่นอนก็มีคริสตศาสนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการ พยายามจะเผยแพร่ศาสนาในในจากข้างนอกนะครับตัวมิชชันนารีเข้ามาในภูมิภาคนี้ แน่นอนว่าในประเทศในแถบนี้เนี่ยก็ต้องมี นโยบายอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ สร้าง จินตกรรมขึ้นมาว่าเราเนี่ยก็เป็นชาติหรือเป็นรัฐ นะครับซึ่งมีความเป็นอารยะเท่าเทียมกับ เจ้าอาณานิคมที่เข้ามา มีอิทธิพลในภูมิภาคนะครับซึ่งการพยายามจะสถาปนาศาสนาพุทธขึ้นมาในจินตนกรรมแบบใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามนั้นนะครับซึ่งก็พยายามจะสร้างระบบของศาสนาพุทธให้มันเป็นระบบที่ทัดเทียมกับ อารยประเทศนะครับก็คือต้องมีการสร้างองค์กรสงฆ์นะครับขึ้นมาเป็นองค์กรของของของรัฐนะครับเป็นขาหนึ่งของจินตกรรมที่เรียกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นจินตกรรมซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ ไม่ ร้อยกว่าปีเท่าที่ผ่านมานี่เองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยไม่เคยที่จะมีรูปแบบลักษณะแบบนี้มาก่อนนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเด็กถามเด็กเด็กก็ไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเราถูกสอนพุทธศาสนาในโรงเรียนแล้วก็ประวัติศาสตร์แบบเดียวนะครับซึ่งผูกพันอยู่กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แบบนี้มาโดยตลอด นะครับเราไม่เข้าใจว่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยคือศาสนาแบบชาวบ้าน นะครับพระเนี่ยอยู่ใกล้กับชาวบ้านมาก นะครับธรรมวินัยที่พระสงฆ์ปฏิบัติก็เป็นธรรมวินัยที่ ตรวจสอบกันเองแล้วก็ปฏิบัติกันเองนะครับรู้กันเอง จิตวิญญาณของธรรมวินัยที่เป็นจิตวิญญาณของการฝึกตนเพื่อเข้าถึงความเรียบง่าย และเข้าถึงความความจริงความกรุณาต่อผู้อื่นเนี่ยก็เป็นจิตวิญญาณที่ปฏิบัติกันเองในหมู่สงฆ์เล็กๆนะครับในชนบท ผูกโยงอยู่กับชุมชนแบบหมู่บ้านและชุมชนแบบการเกษตรนะครับซึ่งมันเรียบง่ายมาก แต่เมื่อจินตกรรมของจินตนาการของรัฐเนี่ยมันเข้ามาสู่ศูนย์กลางโดยมีกรุงเทพ เป็นศูนย์กลางแล้วก็มีคณะสงฆ์ของรัฐนะครับครอบอยู่อีกทีเป็นอีกขาหนึ่งนี่นะครับ มันทำให้ ทำลายรูปแบบของพุทธศาสนาแบบชาวบ้านเนี่ยแทบจะเรียกว่าเกือบทั้งหมด นะครับในช่วงประมาณร้อยปีที่ผ่านมา เรียกว่าทำลายรากฐานของชนบท รากฐานของความหลากหลาย นะครับทางเชื้อชาติทางชาติพันธุ์ทางศาสนาทางความเชื่อ ทางสายปฏิบัติทาง ทุกอย่างนะครับเรียกเรียกว่าสติปัญญาของของชาวบ้านสติปัญญาของ อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของชนบทนะครับมันมันถูกทำลายแล้วก็มันก็นำมาซึ่งความอ่อนแอของชนบทด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในกรุงเทพหมด อย่างที่อาจารย์ณพลอธิบายครับเวลาอธิบายการเมืองก็การเป็นการเมืองของกรุงเทพ การเมืองของชนชั้นกลางระดับสูง นะครับและชนชั้นสูงนะครับเราไม่ได้เคยคิดว่ามันมี พลวัตนะครับทางสติปัญญาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งพุทธศาสนาเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของพลวัตนั้น นะครับในระดับชาวบ้านเป็นเป็นสติปัญญาที่เกิดขึ้น ในแง่มุมที่ empower นะครับ empower คนให้ตั้งคำถาม empower คนให้สติปฏิสัมพันธ์กับศาสนาในแง่ระดับเท่าเทียมกันระดับสายตา นะครับเราไม่ค่อยได้เห็นจินตนาการแบบนี้มาเลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับเป็นภาพที่ผม ได้เริ่มมีในในตอนที่ศึกษาพุทธศาสนาอยู่ที่สวนโมกนะครับ ผมได้ศึกษาศาสนาในแง่ประวัติศาสตร์แล้วก็เริ่มเห็นมุมมองแบบนี้นะครับแล้วเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงให้เราแบบยังไงเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำเอาสติปัญญาเหล่านี้ครับให้มันกลับคืนขึ้นมานะครับเพราะไม่นั้นเนี่ยมันชิบหายกันหมดนะครับพูดง่ายๆคือว่า มันมันแข็งทื่อตายตัวกันหมดนะครับคือยังไงครับผมมองว่า ยังไงถ้าถ้า เพื่อนๆนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่มาจาก สภาคริสตจักรเนี่ยนะครับก็คงเข้าใจดีในประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับในทางศาสนา คือศาสนาทุกศาสนาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ภาวะนี้ครับซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่าเป็น รูปแบบของการพัฒนาไปสู่ความเป็นสถาบัน institutionalization ของศาสนานะครับแล้วศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งของอำนาจรัฐ นะครับซึ่งทำให้กรอบคิด ทางศาสนาหลายๆอย่างเนี่ยมีลักษณะที่แข็งทื่อ แล้วก็มีลักษณะของการ top down มาจากข้างบนนะครับอำนาจสูงสุดทางศาสนาเนี่ยถูกใช้ ในลักษณะแบบอำนาจนิยมนะครับคำสอนเช่นเดียวกันนะครับก็ถูกตีความในแบบอำนาจนิยมซึ่งมองไม่ค่อยเห็นความเป็นมนุษย์ แล้วก็มองไม่เห็นความรักในเพื่อนมนุษย์ในระดับสายตาสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจำได้ว่าเด็กๆเนี่ยผมก็จะมองคริสต์ศาสนาในแง่มุมนี้ค่อนข้างมาก เข้าใจใช่ไหมครับคือมองในลักษณะที่ว่าโอ้ยคริสตศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแบบอำนาจนิยมเป็นเทวนิยม เป็นส่วนหนึ่งของแบบ ลัทธิล่าอาณานิคมคนต้องแบบนับถือพระเจ้าไม่นับถือพระเจ้าก็ตกนรกคนมี original sin อะไรอะไรเงี้ยครับผมก็เรียนมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีทัศนคติกับคริสตศาสนาที่ค่อนข้างในแง่ลบ เช่นเดียวกัน ซึ่งพอทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่าโอ้ยเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งครับเอาจริงๆผู้ศาสนาทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนกัน นะครับผู้ศาสนาทุกวันนี้ อย่างเช่นนะครับ คุณวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาไม่ได้นะคุณตกนรกคุณด่าพระคุณตกนรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณ ยากจนคุณ เกิดมาไม่มี มีไม่มีเป็นคนพิการ นะครับคุณเกิดมาสมมติเป็นเกย์นะครับแสดงว่าชาติที่แล้วคุณทำบาปกรรมมาเยอะ ชาติหน้าคุณต้องทำบุญเยอะๆคุณจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็มีโอกาสได้บรรลุธรรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับการตีความคำสอนแบบนี้ ซึ่งลักษณะการลักษณะการตีความคำสอนแบบนี้ครับมันก็เกิดขึ้นมาจาก พลวัตของศาสนาที่ค่อนข้างจะพัฒนาไปสู่ความเป็นอำนาจนิยมแล้วก็ มีผลทางการเมืองเข้ามาครอบงำ นะครับทำให้ไม่มองเห็น ศาสนาในลักษณะของการคำสอนที่เป็นมนุษย์นะครับ เข้าใจไหมครับเป็นมนุษย์แล้วก็มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ในแง่นั้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็นำผม ไปเรื่อยๆนะครับจนผมได้มีโอกาสไปศึกษาพุทธศาสนาในในตะวันตกนะครับ ก็ได้ไปศึกษาพุทธศาสนา ในมหาลัย นาโรปะนะครับซึ่งเป็นมหาลัยที่ก่อตั้งโดยอาจารย์ชาวทิเบตที่ชื่อเชอเกมตรุงปะโมเชนะครับ ที่นาโรปะเนี่ยผมก็ได้ เรียนรู้การศึกษาพุทธศาสนาที่น่าสนใจในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า พุทธศาสนาทิเบตเนี่ยนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีก็คือว่าทิเบตเนี่ยถูกจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยรุกรานในช่วง คริสตศตวรรษที่ประมาณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับทิเบตเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณในทางพุทธศาสนาที่เรียกว่า rich มากๆนะครับ แห่งหนึ่งของโลกและพอถูกกองทัพจีนเนี่ย ทำลายนะครับครูบาอาจารย์ของทิเบตนี่ก็กระจัดกระจาย บ้านแตกสลายขาดกระจายไปทั่วโลกนะครับและส่วนหนึ่งที่ได้เป็นคุณูปการของการ ลุกลานของจีนนะครับเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งซึ่ง แลกมาด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของชาวทิเบตนะครับก็คือว่าพุทธศาสนาแบบวัชรยานแบบทิเบตเนี่ยนะครับซึ่งเคย เป็นพุทธศาสนาที่ลี้ลับนะครับไม่ค่อยมีคนเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับมันได้แตกตัวออกแล้วก็ก้าวเข้าไปสู่โลกสมัยใหม่อย่างเต็มตัว นะครับซึ่ง รูปแบบของพุทธศาสนาตะวันตกทุกวันนี้ที่ เริ่มจะงอกงามเลยนะครับเป็นผลสำคัญมากเลยจากการที่พุทธศาสนาแบบวัชรยานของทิเบตเนี่ยนะครับเดินทางจากทิเบตไปสู่โลกตะวันตก นะครับ พุทธศาสนาเป็นครั้งแรกที่พุทธศาสนาแบบ ทิเบตหรือแบบเอเชียเนี่ยนะครับเริ่มที่จะเรียนรู้ในการสื่อสารในภาษาแบบที่เรียกว่า secular นะครับคือเป็นภาษาที่ก้าวข้ามความเชื่อทางศาสนาหรือความการแบ่งแยกทางศาสนาไปแล้วก็มีจิตสำนึกที่ หลอมรวมแนวคิดแบบประชาธิปไตย นะครับที่เป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยที่ อยู่บริบทแบบโลกวิสัยแบบ secular เนี่ยนะครับ นำเอาจิตสำนึกแบบนี้มาหลอมรวมเข้ากับคำสอนทางด้านศาสนาแล้วเกิดการตีความใหม่ ซึ่งการตีความใหม่ตรงนี้นะครับก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อผู้ศาสนาในเอเชียในทิเบตเนี่ยนะครับได้รับการแปลความใหม่เป็นภาษาอังกฤษ นะครับซึ่งภาษาเนี่ยก็จะมีผลมากเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันมี ชุดภาษาอะไรบางอย่างซึ่งมันมันมีบริบทของมันทางสังคมที่สอดคล้องกันอยู่ถูกไหมครับ คือภาษาของอังกฤษเนี่ยพอมันพูดคุยถึงเรื่องจิตวิญญาณทุกวันนี้นะครับ มันจะเน้นในการอธิบายในเชิงจิตวิทยานะครับอย่างที่เรา คงพอเข้าใจ ซึ่งจิตวิทยาเนี่ยก็เป็น ศาสตร์ที่มันพัฒนาขึ้นมาจากยุคศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า เป็นต้นมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณพวกนี้มันก็จะถูกหลอมรวมเข้ามาในการศึกษาทางด้านศาสนาพุทธในแบบโลกตะวันตกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันตอบโจทย์ผมในด้านของการแสวงหาด้วยว่าเออ มันมีการศึกษาพุทธศาสนาที่น่าสนใจนะในโลกตะวันตก ที่มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยชินนะครับ อย่างบ้านเราเนี่ย ผมเรียนพุทธศาสนาที่ไรผมก็รู้สึกว่าโอ้ยมันเต็มไปด้วยคำถามเต็มหัวไปหมดเลยทำไมมันต้องกรรมมันคืออะไรทำไมชาติหน้ามันคืออะไร ทำไมเราต้องแบบทำบุญชาตินี้แล้วไปเกิดชาติหน้าทำไม อะไรอย่างเงี้ยครับมันเต็มไปด้วยภาษาอะไรที่มันเป็นภาษาเก่าๆบาลีสันสกฤตอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ได้ตอบจิตวิญญาณแบบร่วมสมัยในปัจจุบันที่เราเติบโตมากับมันนะครับ แต่พอเราไปศึกษาภาษาในโลกตะวันตกและได้รับการแปลความเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ครับ มันทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่าผมไม่ได้แปลก นะครับ ผมไม่ได้แปลกเลยเพียงแต่ว่าการเรียนการสอนหรือการสื่อความหมายของ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับจิตสำนึกที่ผมเติบโตมากับมันเท่านั้นเอง นะครับมันทำให้ผมเข้าใจไม่ได้และมันทำให้ผมที่สำคัญคือ มันทำให้ผมไม่รู้จะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมา เชื่อมประสานกับชีวิตของผมยังไง แล้วมันทำให้ผมไม่เข้าใจว่ามันจะกลายเป็นประสบการณ์ของผมเองยังไง เมื่อผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมเองได้ยังไงคำสอนเนี้ยมันก็ยังแปลกแยกกับผม นะครับศาสนาก็ยังเป็นอำนาจอะไรบางอย่างที่อยู่นอกตัวผมอยู่เรื่อยไป นะครับอันเนี้ย